หนูมีดัมเกษตรที่สวยๆ แนะนำพี่ค่ะ ไปดูกันเลยไป10ล้อดัมเกษตรนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ISUZU FXZ 360 แรงม้าปี 58 ค่ะ คันนี้เก็บสีเก็บงานแล้วเรียบร้อยค่ะ พี่ไม่ต้องรอนานเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็ทำเป็นแบบโครเมียมแล้วค่ะ เรียบร้อย ตกแต่งเป็นโครเมียมนะคะ นี่ก็จะเป็นหนวดกุ้งที่เราแต่งให้แบบสวยๆเลย และกระจกนะคะเราทำให้เป็นแบบนาซาทั้งสองฝั่งนะคะดูค่ะ นี่นะคะ แถบข้างของเขาก็ยังเป็นโครเมียมนะคะ แต่งมาแบบเท่ๆเลยค่ะพี่ค่ะยางนะคะ เป็นยางใหม่ Bridgestone ค่ะพี่เดี๋ยวเราหาว่าหนูโม้นี่นะคะ ดอกยางยังอยู่เลยค่ะ อันนี้นะคะล้อกระทะของเขานะคะชุบโครเมียมมาด้วยค่ะ แต่ตัวนี้มันยังไม่ใช่10น็อตนะคะพี่เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ นี่ก็จะเป็นภายในของ ISUZU FXZ นะคะคันนี้ของดัมเกษตรเนาะก็เบาะยังดีๆอยู่เลยค่ะ พี่ไม่มีขาดแน่นอนแล้วก็เป็นเบาะใหม่ที่เราทำให้ด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นแผงคอนโซลของเรานะคะแอร์ก็ยังเย็นฉ่ำๆอยู่เลยค่ะพี่ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์กระปุก 9 เกียร์เดินหน้าค่ะ 1-8 แบบ synchro brake ค่ะพี่และนี่ก็จะเป็นพวงมาลัยของเขานะคะ ยังสวยๆอยู่เลยเนาะพวงมาลัยนะคะ เป็นลูกปืนหมุนวนรอบตัวค่ะพี่สามารถปรับสูงเอนต่ำได้เนาะ
นี่นะคะไมล์ของเขาอยู่ที่ 790,000นะคะ อาจจะเยอะนิดนึงนะคะพี่ขา
คลัตช์ของเขานะคะเป็นระบบไฮดรอลิกค่ะพี่ส่วนเบรกของเขานะคะเป็น full air brake ค่ะพี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ภายในเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันต่อค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ Overhead Camshaft Common Rail นะคะ เป็นมาตรฐานยูโร 3 ด้วยค่ะ นี่นะคะเราเก็บสีเก็บงานให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ดูนี่เลย ส่วนดัมของเขานะคะ เป็นดัมขาตั๊กแตนที่นิยมใช้กันอย่างมากเลยนะคะ สเปคของกระบะเขานะคะ ยาว 6.2 ค่ะ สูง 2.3 นะคะ และกว้าง 2.55 ค่ะพี่ดัมเกษตรเนาะนี่นะคะ ยางนี่ใหม่ๆ 10 เส้นทั้งคันเลยค่ะพี่ล้อนะคะ ก็เป็นชุบโครเมียมหมดเลยค่ะคันนี้นะคะมีตัวจุกลูกด้วยค่ะ ก็คือลำโพงลากลูกนะคะ นี่ไม่ต้องเปลืองเงินไปทำใหม่เลยนะพี่คันนี้นะคะเป็น2เพลาค่ะ เฟืองไฮฟอยนะคะดีฟอกค่ะพี่ขานี่ก็จะเป็นถังน้ำมันของเขานะคะบรรจุได้ถึง 370 ลิตรกันเลยทีเดียวค่ะถือว่าเยอะมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะหนูเปิดอยู่ที่ 1,970,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าพี่คนไหนสนใจนะคะโทรได้ที่เบอร์ 081-373-9793 ได้เลยนะคะ เราลดราสต็อกทั้งลานเลยค่ะ ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าพี่ซื้อกับเราหน้าร้านนะคะลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานไปเลยค่ะพี่ KUM ซื้อขายครบจบในที่เดียวค่ะ แล้วเจอกันนะคะ